ขึ้นแล้วครับฝั่งนี้ ลอยแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ มันมาฝั่งนี้นะนี่ มันมาใส่คันนี้แล้วนี่ เอา เดินไปแล้วครับพี่น้องลอยแล้วครับ โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เจ้าคันนี้55 ตัน ใช่ไหม ดูทุ่นถ่วงน้ำหนักวะ แมคโครกดอีก ไปแล้วครับ ต้อง รีบเข้ารีบออกครับเพราะว่า จราจรจะติดขัดหนัก แต่ละคันนี้ต้องใช้ เวลาที่กระชับที่สุดครับเท่าที่ทำได้แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย ลูกพี่สัญญาณแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้สัญลักษณ์ การข้ามถนนแล้ว แต่ทำไมยังมีรถเข้าออกอยู่ ฝั่งนู้นรอลงครับอีก4 คัน คันตรงนี้5 คันครับทั้งหมด โอ้ผมจะไปได้ไหมเนี่ย จะดูฝั่งไหนมันถึงจะมองเห็น เดี๋ยวเดินไปที่ขอบแล้วครับ สักครู่สักครู่ เห็นแน่เห็นแน่โอ้โคลน เต็มรองเท้าแล้วไปไหววะนี่ ตอนนี้ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องตอนนี้อยู่ฝั่งสตึกครับ กำลังจะเดินข้ามไปจังหวัดสุรินทร์อยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ เราถึงจะมองเห็นแต่ดูเขาเกาะก่อนครับ ดูรถเครนยืดบูมยืดอาร์มก่อน อันนี้กำลังยืดปลอกบูมอยู่ครับ สูงได้กี่เมตรนี่50-60 เมตรหรือมั้ง ความสูง สูงมาก ขึ้นได้แค่2 ปลอกเอง ปลอกกว่า ฝนตกมาเฉะ กระแสน้ำแรงมาก กระแสน้ำครับไหลเชี่ยวเลยแม่น้ำชีครับ ตอนนี้ เห็นไหมเห็นน้ำไหลไหม มาแล้วครับ เบียงบูมมาแล้ว รอเกาะครับเกาะเสร็จก็จะ ปลดโซ่ ปลดโซ่ปลดสาย โคลนนั่นนี่เดินไปยากเลยโคลน มันติดรองเท้า ดูน้ำไหลครับ โอ้วันนี้ไม่ได้เอาแมคโครมากดนะ ว่าไง น่าจะ ไหวอยู่ สกิน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นกันกระแทกครับ นี่ น่าจะเอาไว้วางจุดตรงนั้นนะมั้งตรงที่จะลงคานครับ น่าจะเป็นยางหรือเปล่า น่าจะเป็นแผ่นยางครับ โอ้ หวาดเสียวนะนี่สูง ครับเดี๋ยววางไว้ครับเป็นจุดเป็นจุดครับแล้วจะลง นี่น่าจะเป็นวันที่3ครับวันที่3ของการ มาวาง แท่งปูนนะ ได้เยอะแล้วครับ น่าจะอีกประมาณ2 วัน 2 วัน 3 วันอีกก็น่าจะเสร็จครับ ดูการทำงานครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ ก็สองข้างก็ จุดละคู่หนึ่งคู่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า มี5 จุดครับก็10 อัน สูงนะครับนี่ ฝั่งนู้นมีน้ำ น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวดูขายกครับพี่น้อง เครนฝั่งโน้นยืดขาแล้วครับเดี๋ยว200จะมากดครับฝั่งโน้น สูงมากสูงมาก อลังการครับ ใช้200มากดขั้นหนึ่งครับ อันนี้เครนคันใหญ่ แดดมาแล้วครับฝนตกมาเมื่อกี้อันนี้ฝนตกจุดแดดมาเลย เอา หลายทีแล้วพี่น้อง เร่งเครื่องแล้วครับ ขึ้นแล้วครับฝั่งนี้ ร้อยแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ มันมาฝั่งนี้นะนี่ มันมาใส่คันนี้แล้วนี่ เอา เดินไปแล้วครับพี่น้องร้อยแล้วครับ โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เจ้าคันนี้55 ตัน ใช่ไหม ดูทุ่นถ่วงน้ำหนักวะ แมคโครกดอีก ไปแล้วครับ ต้อง รีบเข้ารีบออกครับเพราะว่า จราจรจะติดขัดหนัก แต่ละคันนี่ต้องใช้ เวลาที่กระชับที่สุดครับเท่าที่ทำได้แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย เป็น8 ล้อครับ ล้อรุ่นไหนนี่ เบอร์อะไรเนี่ย 1600 R25 ครับโอ้ยาง1,600นะพี่น้อง ขอบ25แมคโครกดคันนึง แดดร้อนจัด อันนี้ตูดเครนนะ ยิ่งใหญ่มาก ระวังฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวไปดูตอนไอ้ตรงเขาลงนะ ดูนะครับจะมีแผ่นกันกระแทกไว้รองครับ เป็นยาง เราจะวางแล้วก็จะมีจุดเชื่อมครับ ก็จะมีทีมงานคอยดูครับว่าจุดไหนจุดไหนมีระยะของมันครับ ความใกล้ความห่าง ต้องใช้ประสบการณ์ครับ เราใส่มาล็อกข้างก่อนนะตรงกลางเขาเหลือไว้ตรงกลางเหลือไว้ก่อน ใส่มาช่วงข้าง จะต่อฟังทางจอมพระเสร็จแล้วครับตอนนี้มาฝั่งทางสตึกเฉพาะข้างหนึ่งก่อนนะ เฉพาะ ส่วนข้างใดข้างหนึ่งก่อน ค่อยๆครับ ฝั่งนึง เอาตรงได้แล้ว มันจะพอดีเลยนะพอดีชิดขอบพอดิบพอดีเลยครับ ได้แล้วพี่น้อง พอได้ที่ก็ลงครับ เรียบร้อย บูมก็จะดึงขึ้น เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จะปิดช่องจราจรก่อนนะครับ ก็เสร็จแต่ละแท่ง 2.6 2.0 1.7มีน้ำหนักจำนวนตันบอกนะที่เขา จุดลูกถ่วงครับ ลูกถ่วงกี่ตันนี่รวมๆกันไปเป็น4 5 6ประมาณ6ตันครับเฉพาะ3ก้อนเนี่ยประมาณ6ตัน ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับขั้นต่อไปก็จะมาเตรียม standby รอเลยประมาณนี้ครับนี่คือหน้างานจริงนะผมก็ มาติดตาม ถ่ายทำให้ได้รับชมครับ จนกว่าถนนนี้จะเสร็จแล้วทุกขั้นตอน ลงทุนยน โอ้โคลนไป เข้ามาครับ ได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับลง น้ำไหลน้ำไหลอ่ะ ปิดกันด้วยน้ำไหลเลย มันจะตกมันลื่น เดี๋ยวให้ดูน้ำไหลหน่อยความแรงไหม นู่ โอ้โยกเยกแล้วฝั่งนี้ ถ้าแมคโครไม่กดนี่ไปแน่ครับ แมคโครยังดีดแท็กขึ้นอ่ะ ต่อไปครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขอบพระคุณมาอย่างมากครับที่เข้ามาตามรับชม ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ